สวัสดีค่ะ มีรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดา สภาพสวยเครื่องยนต์ดีเซล ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า Double Cab เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบ ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะกล้องส่องถอยค่ะ ลำโพงรอบคันเลยนะคะ เครื่องเสียงชุดใหญ่ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ระบบ central lock ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประวัติดีผ่อนจัดได้เต็มผ่อนสบายๆเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะได้รับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะแม็กลายสวยเลยนะคะ เป็นเครื่อง common rail ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลด้วยนะคะ สภาพดีบอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถกระบะสี่ประตูนะคะ เอาไว้ขนของแล้วก็นั่งสบายกว้างนั่งสบายแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ห้าพัน กว่าบาทเองค่ะ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองจุดห้า Double Cab เกียร์ธรรมดาคันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ